ของเราเนี่ยย้ายโรงงานชิ้นส่วนท่อเนี่ยย้ายไปอยู่ที่ชลบุรีซึ่งเป็นโรงงานชั่วคราวก็พอเราย้ายไปเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นในการบริหารงานหลักๆก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของ ค่ารถขนส่งพนักงานนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เป็นสวัสดิการให้กับพนักงานที่ต้องมีการเดินทางไกลในการทำงาน แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าเสื่อมนะครับค่าเสื่อมของงานระบบที่เราไปเดินที่โรงงานใหม่นะครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตต่อนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเอาปัจจัยพวกนี้มาคิดเนี่ยก็จะก็จะเดี๋ยวผมก็เลยแตกรายละเอียดมาให้ดูนะครับว่าชิ้นส่วนของงานท่อเนี่ยกำไรสุทธิของไตรมาสหนึ่งปีนี้เนี่ยเราทำได้ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ ยี่สิบสี่ ล้านนะครับ มีค่าใช้จ่ายเนื่องจากเป็นโรงงานชั่วคราวเนี่ย ในไตรมาสหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยเดือนละประมาณสองล้านก็คือหก ก็คือสามเดือนก็หกล้านนะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่เราลดราคาให้กับลูกค้าซึ่งซึ่งการลดราคาเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นการลงทุนก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ย มี maintain order เดิมให้กับเราแล้วก็จะให้ออเดอร์ใหม่ให้กับเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเราลองวิเคราะห์ตัวนี้รวมเข้าไปอีกก็กำไรของชิ้นส่วนท่อเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบสามล้านก็อยู่ที่ประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆครับ ทีนี้ก็ตัวนี้ก็เป็น กลยุทธ์ที่เราใช้ในธุรกิจรถยนต์ในปีนี้นะครับหลักๆก็ผมอยากจะเรียนว่าก็ในไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยชิ้นส่วนของท่อที่เราทำให้กับรถยนต์มิตซูบิชิ แต่ว่าเราเราไม่ใช่ first tier นะครับเราเป็น second tier เราทำให้กับผู้ผลิตแอร์อีกทีหนึ่งเนี่ยตอนนี้ออเดอร์ของรถยนต์มิตซูบิชิเนี่ยก็กลับมาเกือบเป็นปกติแล้วนะครับในส่วนของชิ้นส่วนท่อ แล้วก็ในส่วนของชิ้นส่วนท่อสำหรับรถยนต์ค่ายอื่นๆอย่างเช่น Toyota Isuzu จี เอ็ม Ford และ Mazda เนี่ยก็กลับมาเป็นปกตินะครับก็มีแต่ Honda ซึ่งการผลิตเนี่ยใน Honda ประเทศไทยในไตรมาสหนึ่งยังไม่ได้ผลิตแต่เราก็ผลิตชิ้นส่วนเนี่ยส่งกลับไปให้ที่ลูกค้าที่ต่างประเทศ ในส่วนของงานพลาสติกเนี่ยก็ได้ก็เริ่มมีการผลิตชิ้นส่วนให้กับ Toyota แล้วนะครับก็คือผ่านทางเดนโซเหมือนกับชิ้นส่วนท่อเช่นกัน ในส่วนของ Suzuki ก็เริ่มมีการผลิตชิ้นส่วนให้กับ Suzuki แล้วนะครับในงานพลาสติกแล้วก็รถยนต์มอเตอร์ไซค์ทั้ง Honda Yamaha ก็ก็ก็มีการผลิตเพิ่มเพิ่มขึ้น ในส่วนของงานโลหะแผ่นเนี่ย เอ่อก็คือ supporter ของตัว ตัวตัวรถมิตซูบิชิเนี่ยตัวนี้เนี่ยเราน่าคาดว่าน่าจะเริ่มเป็นไตรมาสสี่นะครับส่วนโตโยต้านี่ก็ ตัวนี้เนี่ยยังผลิตจำนวนน้อยอยู่นะครับส่วนซูซูกิก็อยู่ระหว่างการการ approach ลูกค้าครับ ต่อไปก็ขอเชิญคุณสมบุญครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมก็ขออนุญาตรายงาน ผลประกอบการของงานต้นน้ำนะครับ ในช่วง quarter หนึ่งที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง ชิ้นส่วนที่เราทำอยู่เนี่ยก็จะมีอยู่สี่ส่วนด้วยกันคือชิ้นส่วนของแอร์บ้านนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนของคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็เป็นตู้เย็น แล้วก็เป็นเครื่องซักผ้านะครับ ในส่วนของแอร์บ้านเนี่ยในปีที่แล้วเนี่ยมียอด ผลิตอยู่ สิบห้า ล้าน ยูนิตนะครับ ปีนี้เนี่ยเราคาดว่าจะได้ประมาณ สิบแปด ล้านยูนิตนะครับ จากการที่เราไปสอบถามลูกค้ามานะครับ ในส่วนของคอมเพรสเซอร์เนี่ย ในปีที่แล้วมีอยู่ผลิตอยู่ สิบสาม ล้านลูกนะครับ ปีนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ สิบหก ล้านลูกนะครับ ส่วนตู้เย็นปีที่แล้วเนี่ย หก หกจุดสอง ล้านเครื่องนะครับ ปีนี้ก็น่าจะอยู่สักประมาณ เจ็ด ล้านนะครับ แล้วก็จาก ของเครื่องซักผ้านะครับ จาก หก ล้านหกแสนเครื่องปีที่แล้วปีนี้ก็น่าจะอยู่สัก เจ็ดจุดสอง ล้านเครื่องนะครับ ตอนนี้เรามาดูผลประกอบการใน คิว หนึ่ง นะครับ ใน คิว หนึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยในส่วนของแอร์เนี่ย ผลิตไปแล้วเนี่ย สองจุดหก ในสองเดือนแรกเนี่ยครับผลิตไปแล้ว สองจุดหก ล้านยูนิตนะครับ ซึ่งจากการที่เราสอบถามมาเนี่ยปีนี้ คิว หนึ่ง เนี่ยน่าจะอยู่สักประมาณ สี่ สี่จุดหนึ่ง ล้านยูนิตนะครับ สาเหตุหลักๆที่ที่มันตกลง นะครับ ก็ดูว่าในใน คิว หนึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากว่าชิ้นส่วน เรื่องระบบ supply chain เนี่ย ทางด้าน control block นะครับเครื่องอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย บางบางลูกค้าเนี่ยยังส่งไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยชิ้นส่วนของรถยนต์ที่ที่โรงงานที่เกิดจากน้ำท่วมเนี่ย พอ โรงงานเริ่มผลิตรถยนต์ได้นะครับ ก็กลายเป็นว่าชิ้นส่วนของรถยนต์เนี่ยเข้าไปแย่งธุรกิจของชิ้นส่วนแอร์นะครับ ชิ้นส่วนแอร์ก็เลยต้องหาซัพพลายเออร์รายใหม่นะครับ ก็ทำให้ผลประกอบการของแอร์ช่วง คิว หนึ่ง เนี่ยค่อนข้างจะลดลงนะครับ ก็ตามมาด้วยคอมเพรสเซอร์ซึ่งเป็นส่วนประกอบของแอร์เหมือนกันนะครับ ก็มีผลทำให้คอมเพรสเซอร์เนี่ยในช่วง คิว หนึ่ง เนี่ยผลิตได้ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านลูกนะครับ ก็คาดว่าทั้ง Q จะได้ สองจุดหก ล้านนะครับ ก็แปรผันไปตามยอดผลิตของ แอร์นะครับ ในส่วนที่สามในส่วนของตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นเนี่ยใน คิว หนึ่ง นี่สองเดือนแรกเนี่ยผลิตไป หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านเครื่องนะครับ ก็ดูแล้วเนี่ยจะใกล้ๆกับ คิว หนึ่ง เมื่อปีที่แล้วนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเครื่องนะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องซักผ้านะครับ ในปี คิว หนึ่ง ปีที่แล้วเนี่ยผลิตไป หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ คิว หนึ่ง ปีนี้เนี่ย สองเดือนแรกเนี่ยผลิตไป หนึ่งจุดสอง ล้านเครื่องแล้วนะครับ คาดว่าก็น่าจะใกล้ๆกันประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านเครื่องนะครับ เทียบกับ คิว หนึ่ง เมื่อ ปีที่แล้วนะครับ ในส่วนของ ยอดขายนะครับ ในปีใน คิว หนึ่ง ปีนี้เนี่ย ยอดขายในชิ้นส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเราขายได้แปดร้อยหกสิบเก้าล้านนะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยใน คิว หนึ่ง เนี่ยขายได้แปดร้อยห้าล้านนะครับยอดขายเนี่ยโตขึ้นมา หกสิบสี่ล้านบาทคิดเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหลักๆก็เราไปได้ market share จากลูกค้ารายเดิมเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นค่ายทางค่ายของญี่ปุ่นนะครับ ในส่วนของกำไรนะครับในปีที่แล้วเนี่ย คิว หนึ่ง เนี่ยกำไรเราทำได้เจ็ดสิบห้าล้านบาทนะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในใน คิว หนึ่ง ปีสองพันสิบสองเนี่ย กำไรเราเพิ่มมาเป็นสิบสี่ล้านนะครับกินเป็น สิบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอโทษนะก็ยอดขายโตมาสิบสี่ล้านนะครับคิดเป็นอัตราการโตเนี่ย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อัตรากำไรเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีกว่าปีที่แล้วนะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แปรผันตามยอดขายที่เพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของอันนี้ก็เป็นภาพที่เรานำเสนอมาครั้งที่แล้วนะครับพูดถึงงานว่า ปีที่แล้วเนี่ยเราทำอะไรบ้างแล้วเป็นข้อมูลต่อเนื่องที่ทำมาปีนี้นะครับในส่วนของ piping เนี่ย เราก็มีชิ้นส่วนของแอร์บ้านนะครับคอมเพรสเซอร์แล้วก็ตู้เย็นนะครับ ในชิ้นส่วนที่เป็นทองแดงเนี่ยก็จะมีอยู่ในแอร์บ้านกับคอมเพรสเซอร์อันนี้เนี่ย เราก็คงโตตามลูกค้านะครับโตตามแผนที่วางไว้นะครับในส่วนของ sheet metal นะครับก็ในส่วนของแอร์บ้านแล้วก็คอมเพรสเซอร์นะครับดูว่าก็โตตามตลาดนะครับ ในส่วนของคอมเพรสเซอร์เองเนี่ยตอนนี้ลูกค้าบางส่วนเนื่องจากราคาทองแดงเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับก็มีการใช้เหล็กชุบทองแดงนะครับแล้วก็ เอามาแทนชิ้นส่วนที่เป็นทองแดงนะครับเราก็พยายาม จะทำตามลูกค้านะครับก็คือเปลี่ยนจากตัวทองแดงแล้วก็ มาใช้เหล็กแทนก็เอาไปชุบทองแดงนะครับว่าเหล็กนี้ราคาถูกกว่าทองแดงนะครับทีนี้ในส่วนของตู้เย็นก็ ในแผงระบายความร้อนที่เราทำอยู่แล้วนะครับตอนนี้แล้วก็ในส่วนชีทของเมทัลเครื่องซักผ้าเมื่อเมื่อปลายปีที่แล้วเราก็ไปได้ออเดอร์มานะครับจากซัพพลายเออร์นะครับก็ตอนนี้ก็ผลิตอยู่นะครับ ส่วน heat exchanger ก็จริงๆเราวางแผนตั้งแต่ปีที่แล้วว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็เริ่มดำเนินการแล้วนะครับในส่วนของพลาสติกเนี่ยในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็น ออเดอร์ปัจจุบันก็ทำอยู่นะครับก็ตอนนี้ก็มี การที่จะเพิ่มเครื่องจักรนะครับตัวใหญ่นะครับก็จะรับออเดอร์งานที่ใหญ่มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น ชิ้นส่วนที่ผมอธิบายไปนะครับในส่วนของแอร์บ้านเนี่ยก็จะมี มีคอยนะครับที่เราทำอยู่แล้วแล้วก็มีตัว piping นะครับแล้วก็มีตัว งานเหล็กนะครับแล้วก็เป็นคอมเพรสเซอร์ที่เป็นชิ้นส่วนที่เราทำอยู่นะครับในส่วนของตู้เย็นก็จะมีแผงระบายความร้อนแล้วก็ชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกที่ที่ทางกลุ่มของเราทำอยู่นะครับส่วนที่ heat exchanger เนี่ยตอนนี้เราทำคอยเนี่ยเราก็ทำ header เพื่อ support ภายในของเราเองนะครับแล้วก็คอยเนี่ยตอนนี้เราก็ได้ทำทั้งคอยสามหุ่น แล้วก็คอยสองหุ่นครึ่งนะครับแล้วก็คอยสี่หุ่นนะครับแล้วก็ในส่วนของคอยเนี่ยมันจะมี U-bend ที่เป็นชิ้นส่วนประกอบอันนี้เราก็ทำเพื่อ support ภายในของเรานะครับ แล้วก็ในส่วนในส่วนของเครื่องซักผ้านะครับงานชีทบางตัวเราก็เลย ก็ได้ทำแล้วนะครับแล้วก็ ที่เป็นงานชิ้นใหญ่ๆนะครับเราก็กำลังทำอยู่นะครับ ครับผมขออนุญาตจบครับ
ครับ ลำดับถัดไปเป็นในส่วนของธุรกิจ รับจ้างประกอบเครื่องปรับอากาศนะ โอ อี เอ็ม และก็ โอ ดี เอ็ม ของ SNC นะครับผม ก็ขออนุญาตเริ่มจากในส่วน